อยู่กับ Tiga Life ครับ วันนี้เราจะมาเรียน G flat natural minor กันนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ซึ่ง G flat natural minor เนี่ยประกอบด้วยโน้ตดังต่อไปนี้ครับ เซ เล ลา ที รา เร มี เซ เซ มี เร รา ที ลา เล เซ นิ้วที่ใช้จะเริ่มต้นด้วยนิ้ว 2 ครับ ในมือขวา 2 3 1 2 3 ไขว้อีกทีครับ 1 2 3 จบด้วยนิ้ว 3 นิ้วกลางมือขวานะครับ ขากลับ 3 2 1 ครับ ไขว้นิ้ว 3 ครับ นิ้วกลางนะครับ 3 2 1 นิ้ว 3 ไขว้มา 3 2 จบที่นิ้ว 2 นิ้วชี้ครับ ไปดูนิ้วในมือซ้ายกันบ้างนะครับ เริ่มต้นด้วยนิ้ว 4 ครับ 4 3 2 1 ไขว้นิ้ว 3 นะครับ 3 2 1 จบที่นิ้ว 2 ครับ ขากลับเหมือนขามาครับ 2 1 2 3 ไขว้ครั้งครับ 1 2 3 4 จบนิ้ว 4 นิ้วนางนะครับผม เมื่อรวมมือกันแล้วจะได้แบบนี้ครับ หากคุณชื่นชอบการเรียนเปียโนในสไตล์แบบนี้นะครับ พบกับเราได้ที่ Tiga Life ทุกวันครับ เราจะมีคลิปสอนเปียโนแบบเข้าใจง่ายๆ แบบนี้ให้รับชมทุกวันครับ แล้วเจอกันครับ See you.